สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพ่อแม่น้องนะครับ มาเบิ่งหญ้านะครับ ที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับผม ผมก็ต้องขออธิบายก่อนเด้อครับ เพราะว่าพ่อแม่น้องหลายคนนะครับก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเฮาต้องปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไปเพื่ออิหยัง ปลูกหญ้ามันเฮ็ดหยังได้แน่นะครับ เพราะว่าพ่อแม่น้องหลายคนก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดนะครับ แฮ่งเป็นชุมชนหรือหมู่บ้านที่บ่ค่อยมีการปลูกหญ้า เพราะว่าเฮาส่วนมากก็จะปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกยางนะครับ แล้วก็บ่ค่อยมีคนปลูกหญ้านะครับ แล้วก็คนหลายๆ คนก็ถามว่าปลูกหญ้าเฮ็ดหยัง เอาไปเฮ็ดหยังได้แน่นะครับผม มื้อนี้นะครับผมสิมาอธิบายนะครับว่าเป็นหยังเฮาต้องปลูกหญ้านะครับ เป็นหยังเฮาคือเปลี่ยนจากแปลงอ้อยนะครับ มาเป็นแปลงหญ้าแทนนะครับ เป็นหยังเฮาต้องเปลี่ยนจากแปลงของมันสำปะหลังนะครับ มาเปลี่ยนเป็นแปลงหญ้าแทนนะครับ ผมก็สิอธิบายให้คลิปนี้ให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับผม การที่ผมนะครับเลือกที่จะปลูกหญ้านะครับ เพราะว่าเฮานะครับมีการเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์ประเภทที่มันกินพืชนะครับ เช่น วัวควายนะครับ วัวควายนะครับ ในปีหนึ่งนะครับ เฮาก็จะมีการขายอยู่แล้วนะครับผม ขายหนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณ 40,000 ถึง 60,000 ขึ้นอยู่กับความสวย แล้วก็ขนาดโตนะครับ คันโตใหญ่ก็ขายได้แพงนะครับผม และอันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับผม คันเฮามีหญ้าอยู่ 1 ไร่นะครับ เฮาเลี้ยงงัวได้สองโตนะครับผม คันมันตีเฉลี่ยว่างัวออกลูกปีละโตแม่นบ่ครับผม เฮาก็จะสามารถขายได้ 30,000 ถึง 60,000 ขึ้นอยู่กับขนาดและก็สายพันธุ์งัวนะครับ คันเป็นงัวเลือดร้อยนะครับ มันก็จะได้ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับผม เป็นแสนก็มี เป็นล้านก็มีนะครับ แต่ว่าคันเลี้ยงงัวกีปอ งัวไทยกลาง หรืองัวบราห์มัน ลูกกระทบต่างๆ นะครับ มันก็จะได้อยู่ราคาประมาณ 30,000 นะครับ ถึง 60,000 ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของสายพันธุ์งัวนะครับ ผมมองว่านะครับ มันก็ได้เงินดีคือกันนะครับ แต่ว่าคันเฮาปลูกอ้อยปลูกมันนะครับ เฮาต้องขายให้พ่อค้าคนกลางนะครับ พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคานะครับ คันพ่อค้าคนกลางบอกว่าอ้อยซื้อตันละ 500 นะครับ เฮาก็ต้องขายตันละ 500 นะครับ เฮาบ่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องว่าเฮาอยากได้ตันละ 1,000 นะครับผม หรือ 1,500 เฮาบ่มีสิทธิ์เรียกร้องเลยนะครับ แต่ว่าในทางกลับกัน คันเฮาเลี้ยงงัวนะครับ คันมีเฮาเลี้ยงไปได้ตัวงามๆ สวยๆ นะครับ เฮาอยากขายตัวละ 60,000 ก็ได้นะครับ หรือตัวละแสนก็ได้ แต่ในทางกลับกัน คันเฮาเลี้ยงตัวขี้ร้ายๆ นะครับ เฮาสิขายตัวละ 10,000 ก็ได้ 20,000 ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเฮานะครับ คันเฮาบ่ขาย เฮาก็สามารถที่จะฆ่านะครับ แล้วก็เอาเนื้อของมันนะครับ มาบริโภคหรือมาขายเป็นเนื้อก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าของสวนนะครับ ว่าเฮาอยากจะขายในลักษณะแบบใดนะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้นะครับ ในชุมชนนะครับ มันก็มีการบริโภคเนื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่า การปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะขายงัวนะครับ มันก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกรที่เกษตรกรสามารถเรียกร้องราคาได้นะครับ มันก็จะแตกต่างจากพวกอ้อย พวกมัน พวกยางที่มันกำหนดโดยพ่อค้าคนกลางนะครับ พ่อค้าคนกลางมารับซื้ออีกราคาหนึ่ง พอไปขายอีกราคาหนึ่ง คนที่ได้กำไรโดยที่บ่ได้ลงทุนมันก็มีหลายสเต็ปหลายขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าการปลูกหญ้านะครับ แล้วก็เลี้ยงงัวหรือเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงพืชทุกๆชนิดนะครับ มันก็เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับ สำหรับสมัยนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ เฮาเลี้ยงงัวนะครับ มันก็จะปล่อยแปงลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือปล่อยแปงกินธรรมชาตินะครับ งัวก็จะมีการผอมนะครับ ก็สิบ่ค่อยได้น้ำหนัก แล้วก็งัวเป็นโรคเป็นภัยได้ง่ายนะครับ แต่ว่าในทางกลับกัน คันเฮามาเฮ็ดลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะเฮ็ดให้งัวของเฮานะครับ อ้วนพีสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เป็นสัตว์เร็วนะครับ และที่สำคัญนะครับ มันก็จะขายได้ราคาดีนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเกษตรกรนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ ว่าเฮาจะประกอบอาชีพหยังนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ใน ณ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าอนาคตนี่ผมก็บ่แน่ใจคือกัน มันอาจจะมีเรื่องโรคภัยหรือเรื่องต่างๆนานานะครับ เข้ามานะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องผู้ใดถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ